พอแซ่บอีกแล้วนี่ บ่งามปานใด แต่ก็ยังกินได้คือเก่า นี่ ขาลาย ดอกจุ่มๆ แห้งฝนบ่ตก ไปเลาะต่อ พอดอกนึง แซ่บน้อยๆมันนี่ แหน่ ขาขาวๆ แบ่งกันไปกินหลายเติบละ มันเหาะมันแล้งมันแห้ง แมงไม้มันก็กินดีดี นี่แซ่บน้อย
อันนี้สองดอกพี่ดอกทางนี้
นี่เขาห้องตีบุส่ง สองดอก จุบในบานใน บ่ได้แกร่ง ออกอยู่บ่อนแปลนๆ ดอกนี้เท่าบานเน่าอยู่นี่เลย บักใหญ่ ขาก็บ่ได้ พออีกละ ยังงามอยู่เด้บ่มีหยังซูนมันเด้ เห็ดมาริโอ จุ่มกันอยู่นี่สามดอก กินบ่ได้เด้อนี่เบื่อคือกันเลยกับเห็ดอยู่ในเกมมาริโอนี่ <coughs> สรุปผลงานเด้อมื้อนี้ฮอดเฮือนฮอดซาน ถึงสิเฒ่าก็งามอยู่ มีดอกงามดอกเฒ่า อันนี้งามๆตัวนี้ นี่ก็เฒ่าเติบแล้ว40ละ เตรียมแกงใครสนใจติดตามเด้อมื้ออื่นเฮือนไดกิ เจอกันอยู่พุ้น มันได้น้อยบ่ได้แบ่งแกงซุ่มรอดมื้ออื่นนี่ เน่าหลาย แต่มันยังบ่ทันซุ่มเพราะฝนบ่ทันตกก็พอได้กิน เจอกันวิดีโอหน้า